สวัสดีทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือว่าห้าพยักหนีแน่นอนตอนนี้ก็มีคำถามจากผู้เล่นเข้ามาว่า Sonic ยู อาร์ วี สอง จำเป็นที่จะต้องเอาอาวุธไหมดังนั้นวันนี้เราจะเอา Sonic ยู อาร์ วี สอง แบบมีอาวุธและไม่มีอาวุธมาหนึ่งต่อหนึ่งกันมาดูกันว่าใครเก่งกว่ากันแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไปหนึ่งล้าน sub ด้วยนะจ้า เติมเกมที่ไหนดี โอ้เจอแล้ว ยี่สิบสี่ Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูกมีเกมให้เลือกมากมายพร้อมโปรโมชั่นราคาพิเศษมีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แพ็ก One Punch Man ถูกที่สุดในประเทศไทยเติมง่ายใช้แค่ ยู ไอ ดี อย่าลืมใส่คูปอง morming เพื่อรับส่วนลดพิเศษกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยยืนหนึ่งเรื่องเติมเกม ยี่สิบสี่ Pay เท่านั้น สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือภาพยักษ์หนีแน่นอนวันนี้ก็อยู่ช่อง แคสเกมสตรีมเมอร์ไทยกับเกม onepunchmanthestrongest นะครับอย่างที่ทุกคนได้รับชม intro ไปนะครับวันนี้เราจะเอา Sonic ยู อาร์ วี สอง นะแบบมีอาวุธแล้วก็ไม่มีอาวุธมาหนึ่งต่อหนึ่งกันเนี่ยว่าแบบไหนเนี่ยดีกว่ากันนะเพราะตอนนี้น้องๆคอมเมนต์กันมาเยอะนะว่า Sonic เนี่ยเอาอาวุธดีไหมนั่นเองนะแต่ว่าก่อนที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไปหนึ่งล้าน sub ด้วยนะครับขับประมาณ หกหมื่น ก็จะหนึ่งล้านนะแล้วก็ช่องเรามีสมาชิกเพียงเดือนยี่สิบบาทสามสิบห้าบาทห้าสิบบาทเพื่อใครกดภาพในฟรีไฟเราบอกว่าฮันแมนและเกมอีกมากมายนะครับสามารถสมัครกันมาเลยนะครับมีชื่อเขียวแล้วก็สติ๊กเกอร์เท่ๆใช้นะครับส่วนใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะครับสามารถไปเติมได้ที่ ยี่สิบสี่ Pay เลื่อนลงมาข้างล่างจะมีช่องใส่คูปองอย่าลืมใส่คูปอง morming บอกเลยคุณจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูกขอบคุณครับมาครับทีนี้ก็ได้เวลาที่เราจะมาดูโซนิกกันจัดไปผมก็ขอพูดถึงในส่วนของการมีอาวุธก่อนนะครับถ้ามีอาวุธเนี่ย damage นะครับมันจะเพิ่มนะครับจากเดิม เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ เออแล้วก็ที่สำคัญนะครับหากฝั่งตรงข้ามเนี่ย speed ต่ำกว่าเรานะครับเราสามารถเพิ่ม damage ได้อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคือความโกงของเราเนี่ยแล้วก็จะสามารถปลุกตื่นห้าดาวม่วงได้นั่นเองนะความสามารถตอนห้าดาวม่วงก็คือจะได้หลบหลีกนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะนี่คือสำหรับโซนิกมีอาวุธนะครับส่วนไม่มีอาวุธเนี่ย damage มันจะอยู่ที่ เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ไม่มี damage speed ต่ำ speed สูงอะไรทั้งนั้นนะครับแล้วก็ไม่สามารถปลุกตื่นห้าดาวม่วงได้นั่นเองนะนี่คือข้อแตกต่างแรกเลยนะแล้วก็วันนี้เนี่ยผมจะเอาโซนิกของผมนี่แหละพลัง สี่สิบเก้า ล้านเกือบ ห้าสิบ ล้านนะ passive สองนะครับไปสู้นะแบบไม่มีอาวุธนะเออคือของผมไม่มีอาวุธนะผมจะไปสู้กับคนที่มีอาวุธนะผมก็ได้ทำการจัดทีมไว้เป็นที่เรียบร้อยนะก็คือห้าพยัคฆ์หนีนั่นเองนะก็จะเป็นศึกดวลของห้าพยัคฆ์สู้กับห้าพยัคฆ์อะ โซนิกขาสองเหมือนกันนะตัวละครนี้แต่ว่ามีอาวุธสามดาวนะพาสองพลังสี่สิบสองล้านนะมาดูกันว่าพลังสี่สิบเก้าล้านไม่มีอาวุธกับพลังน้อยสี่สิบสองล้านมีอาวุธเนี่ยแบบไหนจะดีกว่ากันเนี่ยครับมาหัวกันเลยนะครับใครจะเก่งกว่ากันจัดไปฟื้เปิดสนามมาเรียบร้อยนะเดี๋ยวผมจะเอาเป็นแค่คูณหนึ่งพอนะปึ๊บแล้วก็กด auto ไปนะแล้วก็ปิดพวกกิ๊กก๊อกไปนะปึ๊บมา นี่ฝั่งตรงข้ามนี่เร็วกว่าเราแนวค่ายกลสังหารนะปาคุณนายมากรืดกรืดเข้ามาปุ๊บแล้วก็ปุ๊บนี่มีอาวุธคือมันเท่ไงมันเป็นฉากวิ่งไงฟุบฟุบฟับฟุบฟับเข้ามาไงฟุบแล้วก็นี่นะครับค่ายกลสังหารนะไม่หนึ่งทีหูยเล่นนกผมติดติดโล่เลยนะเออนกผมติดโล่เลยทีเดียวนะครับปุ๊บมาครับแล้วก็ได้เวลาค่ายกลสังหารจากฝั่งของเรานะปาส่วนเข้าไปนะครับปุ๊บโบ๊ะเข้าไปหนึ่งทีเห็นไหม ตอนที่เราใช้ skill ก็ต่างกันแล้วนะครับต่างกันจัดๆเลยของเขาเท่กว่าเยอะเออมีอาวุธมันเท่แบบนี้นี่เองเนี่ยฟุบแล้วก็ได้เวลานกอินทรีนะเดี๋ยวผมเอาเป็นคูณสองพอนะฟุบมาครับฝั่งตรงข้ามนะอินทรีถลาลมมาใส่ฝั่งเราแนวค่ายกลสังหารนะไปปุ๊บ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 เห็นไหมฝั่งตรงข้ามคือหลบดีจัดเลยนะคือไม่เข้านะเออไม่เข้าแต่แนวหลังนี่คือติดโล่นะครับแล้วก็ตีไปนะครับจากนกของเรานะครับแล้วก็นกของเราตีสวนเข้าไปหนึ่งทีฟื้บมาครับบุกปลาหมึกฟาดไปหนึ่งทีนะครับเดี๋ยวคูณสามไปเลยแล้วกันนะเดี๋ยวมันจะยาวนานเกินไปนะครับฟุบแล้วก็โบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าเข้ามาหนึ่งทีฟุบสนามแรงบิดทำงานฝั่งตรงข้ามหายไปสามเนี่ยครับแล้วก็ฟาดไปจากปลาหมึกแล้วก็ติดโล่ไปเนี่ยฟุบแล้วก็หนวดปลาหมึกทิ่มแทงนะครับจากฝั่งตรงข้ามนะห้าพยักหนีมาแล้วก็หงายท้องไปเนี่ยเพราะว่าโดนสนามพลังนะฝั่งของโซนิกเนี่ยห้าพยักค่ายกลสังหารสวนกลับมาเหมือนกันนะฝั่งเราก็หลบดีเหมือนกันนะไม่เข้านะครับแต่ว่าติดโล่นะเพราะ damage ฝั่งตรงข้ามแรงกว่านะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของเราเนี่ยแค่ เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับฟึบมาครับ แล้วก็ได้ราค่ายกลสังหารจากฝั่งของเรานะสวนกลับไปเหมือนกันนะฟึบ damage นี่คนละเรื่องนะเห็นปะของเราเนี่ยคือไม่เข้านะฝั่งเขาเนี่ยโจมตีกลับมาคือเราติดโล่เลยทีเดียวนะเห็นปะปุ๊บนี่นี่เห็นปะฝั่งตรงข้ามคือหลบดีเราไม่ติดโล่ด้วยประเด็นนะเลื่อนเหลือยุปิ่มนึงเออไม่ตายเนี่ยครับไม่ตายไม่ตายด้วยเป็นไงหลบดีจัดแล้วปลาหมึกก็เข้าไปฟาดนะฟุบแล้วก็ฟาดหนึ่งทีครับฟุบฟับฟุบฟับแล้วก็สนามแรงบิดเรียบร้อยฝั่งตรงข้ามติดโล่นะครับแล้วก็ปลาหมึกเข้าไปหัวหนึ่งทีแล้วก็ห่วยหนึ่งทีจากนกนะครับแล้วก็โดนสนามพลังไปเนี่ยฝั่งตรงข้ามครับฟุบสนามแรงบิดสวนกลับมาเหมือนกันครับจังหวะนี้ครับค่ายกลสังหารมาครับฟุบกรึ๊ดฝั่งเราก็หลบดีเหมือนกันนะฟุบแต่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีอาวุธไงปึ๊บแต่ว่าเราไม่เป็นไรเรียบร้อยครับโอ้ตอนนี้เหลือหนึ่งต่อหนึ่งกันแล้วนะครับจังหวะนี้ปึ๊บค่ายกลสังหารมาครับฟุบป๊าบฟุบฟุบเข้ามาหนึ่งทีโอเคฝั่งเรายืนได้อยู่ครับแล้วก็ได้เวลาค่ายกลสังหารฟุบสวนกลับไปเหมือนกันครับ โอเคครับติดโล่ต่างฝ่ายต่างติดโล่ครับจังหวะนี้ฟุบมาครับฝั่งเรานะครับค่ายกลสังหารไปครับมาไปครับฟุบ เข้าไปสามนะครับมาครับฝั่งตรงข้ามอุ้ยเรียบร้อยครับโอ้โหคนละเรื่องจัด คนละเรื่องนะคือเราเนี่ยไม่มีอาวุธเนี่ยไม่สามารถที่จะเป็นห้าดาวม่วงได้แล้วก็ damage ก็เบาด้วยคนละเรื่องนะฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาโถมเรามาทีเดียวนะครับถึงก็ติดโล่นะฝั่งเราเนี่ยปิดฝั่งตรงข้ามยังไม่ได้เลยถึงพลังเยอะกว่าเกือบเออพลังผมเกือบห้าสิบล้านนะไปสู้กับคนที่มีอาวุธเนี่ยแพ้นะครับอ่ะทีนี้แหละผมจะพาทุกคนนะไปเลือกอาวุธตัวละคร ยู อาร์ ในอนาคตว่าอาวุธตัวไหนคุ้มแล้วก็น่าสุ่มจัดไป
A few moments later.
มาทีนี้เราก็มาดูแนวทางการเลือกอาวุธเฉพาะของตัวละครในอนาคตกันบ้างนะครับจัดไป กระบองเหล็กเนี่ยครับถ้าไม่มีอาวุธเนี่ย damage จะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเรามีอาวุธสามดาวเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะเออคือตีออกนอกโลกของจริงนะตีกันหน้ายู่ตีกันปากเบี้ยวเลยนะโหดจัดๆเลยนะครับแล้วก็สองเนี่ยจะเป็นเกียร์โลนะก็คือตัวละครคอนนะตัวละครนี้คือถ้าไม่มีอาวุธเนี่ยจะฮิวเลือดอย่างเดียวนะครับ damage คือไม่มีนะก็จะเป็นศูนย์ damage เลยนะคือฮิวเลือดอย่างเดียวแต่ถ้ามีอาวุธเฉพาะเนี่ยจะสามารถทำ damage ได้ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมรวมกับฮิวเลือดนะเออฮิวเลือดปุ๊บแล้วก็ทำ damage ฝั่งตรงข้ามนี่คือโกงจัดนะ <laughs> ก็ลองคิดดูดิฝั่งเราเนี่ยฮิวเลือดใช่ป่ะแล้วก็ทำ damage ใส่ฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้ามเนี่ยฮิวเลือดมาก็โดน damage จาก damage skill ของเรานั่นเองนะคือความโกงของเขาเนี่ยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเกมเนี่ย ตัวละครคอเนี่ยจะเข้ามาปีละหนึ่งคอนะครับก็คือเคียโรเนี่ยจะอยู่กับเราประมาณสามปีเลยนะเออนานจัดเนี่ยก็คือเข้ามาปุ๊บอยู่ในทีมหลักนะครับมีคอใหม่เข้ามาก็ไปอยู่ทีมสองนะมีคอใหม่เข้ามาอีกก็อยู่ทีมสามนะคือเราสามารถใช้งานเกียโรนะสูงสุดได้ถึงสามปีนะครับแล้วก็ตัวละครถัดไปเนี่ย จีนอส ยู อาร์ บวกนะครับถ้าไม่มีอาวุธเนี่ย damage จะอยู่ที่ ห้าพันเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้ามีอาวุธเนี่ย damage จะอยู่ที่ เจ็ดพันเปอร์เซ็นต์ นะคือตีหมู่ด้วยนะสำหรับตัวละครนี้นะครับแล้วก็ตัวละครล่าสุดนะครับอย่างโบลอส ยู อาร์ บวกนะครับตัวนี้นะครับ damage อยู่ที่ เจ็ดพันเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้ามีอาวุธเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเปอร์เซ็นต์ เลยนะคือ เนี่ยสี่ตัวที่จะเข้ามานะครับแล้วก็ถ้าถามผมว่าเลือกตัวไหนนะครับที่ผมเห็นแบบว่าหลักๆเลยนะที่ยืนท้ายเกมล่าสุด meta ใหม่เนี่ยจะมีกระบองเหล็กกับโบลอสนะเออสองตัวละครนี้คือจะเป็นตัวละครท้ายเกมที่จะมาเดี่ยวกันนะถ้าสมมุติว่าเรามีอาวุธใช่ป่ะเราก็สามารถได้เปรียบฝั่งตรงข้ามแล้วก็สามารถปิดฝั่งตรงข้ามได้นะในส่วนของกระบองกับโบลอสเนี่ยผมเห็นเขายืนกันแบบว่ายืนกันท้ายเกมอ่ะยืนกันตัวสุดท้ายของทีมแล้วก็มาซัดกันนะแต่ส่วนของเกียโรเนี่ยถ้าถามว่าคุ้มไหมคุ้มตรงที่เราสามารถใช้งานได้สามปีนี่แหละแล้วก็เล่นได้นานไงคือแล้วก็สามารถทำ damage ฝั่งตรงข้ามได้ส่วนจีนอสเนี่ยผมเห็นมันตายห่าก่อนตลอดเลยนะ <laughs> ผมเห็นมันตายห่าก่อนเลยนะสำหรับจีนอสเนี่ยแล้วก็ตัวตีหมู่ผมไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่เพราะว่าเกมเนี่ยตัวตีหมู่มันตก meta เร็วนะดูอย่างปูแฟงปูบอมเดี๋ยวปลาแป๊บๆก็ล่วงแล้วนะครับก็แทบจะไม่มีที่ยืนนะแต่ว่าตัวละครพวกตีเดี่ยวแรงๆก็ถามว่า อย่างโบลอนเนี่ยถ้ามันไม่แก้กาโร่นะผมคิดว่าแม่งกะโหลกเหมือนหมาเฝ้าบ้านแมนอะมาไม่ทันไรก็ตก meta นะไอพวกตีเดี่ยวแรงๆเนี่ยก็น่ากลัวนะไอพวกตีหมู่แรงๆตีเดี่ยวแรงๆเนี่ยน่ากลัวตรงตก meta เร็วนะเพราะว่าความสามารถมันเกิดมาเพื่อตีเว้ยเป็นยังไงกันบ้างครับแต่เอาจริงๆนะผมว่านะครับถ้าโซนิกเนี่ยมีอาวุธจะดีกว่านั่นเองนะครับในเรื่องของ damage ในเรื่องของห้าดาวม่วงนะครับถ้าไม่มีอาวุธเนี่ยไม่สามารถ damage แรงแล้วก็ไม่สามารถเป็นห้าดาวม่วงได้นั่นเองนะครับถ้ามีอาวุธก็จะเก่งกว่านั่นเองนะผมก็ได้ทำการ test ให้ทุกคนได้รับชมจบแล้วนะก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์นะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบอย่าลืมส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไปหนึ่งล้าน sub ด้วยนะครับใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ล่างนี้เลยเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม